เรียกหาพ่อเลย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
พ่อคิดว่าอะไรเนี่ยลูก พ่อคิดว่าแม่เองอะเขียนจดหมายมาหยอกพ่อเล่นนี่คิดอ่ะ
นึกย้อนกลับไปของ เด็กหญิงอุ๊ ร้องไห้คิดถึงพ่อไหมครับ
ไม่ ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่ ไม่ ไม่เคย ไม่เคยเจอเขาแล้วเลยมันไม่มีได้มีความผูกพันที่แบบ ไม่เหมือนอูร้องไห้หาแม่ รู้จะร้องไห้ในความรู้สึกอะไร
อ๋อ
เออ แต่ แต่อยาก อยาก อยากเจอ
มีคำถามผุดขึ้นมามากมาย ทำไม ทำไม ทำทำไม แต่พอได้สวมกอดกาย ทำไม ทำไม ก็ถูกก้าวข้าม อานุภาพของกอดนั้นมันช่างงดงาม มันนอกเหตุเหนือผลเกินจะไถ่ถามว่า ทำไม ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัด
พ่อแม่ก็เอาเรื่องเท้าเอาหัวบอกอยากจะไปตามหาพี่สาว พ่อจำบ้านเลขที่ไม่ได้ไง โอ้ดีรถมาจากป่าเมื่อคืนเนี่ยที่นี้ที่สี่เนี่ย ก็อยากเจอพี่สาว
พ่อสบายดีไหมอะ
พ่อไม่ไปลูก
ค่ะ ไม่รู้ถ้ารู้พาเขาไปหาตั้งแต่ที่แรกเราไม่ให้อย่างนี้หรอก
อันนี้หลาน
อันนี้ลูกคนโต
โอ้ มีตาเรียกต้องเรียกตา
ตาค่ะ
รุ่นน้าลูก
นี่อายุเท่าไรแล้ว
จะกลับมาที่ลูก
ปีนี้สิบห้า
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า